รอกันนานไหมครับ จริงเหรอ มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย กี่โมงนะ สี่โมงเย็น อืมกี่ชั่วโมงวะเนี่ยสามสี่ชั่วโมงน่ารักมากทุกคนยังไหวกันอยู่ใช่ไหมฮะ ข้างบนยังไหวอยู่ใช่ไหมครับ ชั้นนู้นยังไหวอยู่ใช่ไหมฮะ โอ้ยนิ่งจัดเลยชั้นนั้น มองแบบ เออ สวัสดีทุกคนนะครับเอ่อวันนี้เราอยู่กันในงานสามย่านมิตรทาวน์ Music Market ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วปีแรกมีใครได้มาบ้างนะ มีใครมาดู COPTER บ้างครับปีนั้น มีนะ ก็หลอมแหลมพอสมควรนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมานะครับ แล้วก็ยินดีกับสามย่านมิตรทาวน์นะครับครบรอบสี่ปีแล้วนะครับ ปรบมือให้สามย่านมิตรทาวน์ดังๆได้ไหมฮะ จริงๆเตอร์เคยมางานครบรอบสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตั้งแต่ปีแรกนะครับทุกคนจำได้ไหมมีใครเคยมาดูเตอร์ตอนครบรอบหนึ่งปีสามย่านมิตรทาวน์ไหมครับ เอาคุณไปอยู่ไหนกันมาเนี่ย มีมีต้องมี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  ก็ ยินดีกับสามย่านมิตรทาวน์อีกครั้งนะครับ จริงๆเราเล่นผิดเพลงใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม หรือผมพาผิด จริงๆมันต้องเล่นต่อเลยใช่ไหม พี่นั่นแหละพี่ไปเปิดเล่นต่อ อุตส่าห์จะทำเพลงใหม่โอเคงั้นเราต่อเนื่องกันเลยเนาะเพลงต่อไปเป็นหนึ่งเพลงที่ขอมอบให้กับ คนขี้น้อยใจทั้งหลายนะครับ ที่เป็นเหมือนเตอร์นะครับ เวลาที่ใครสักคนหนึ่งหรือคนที่เรารักนะครับเขาไปเจอคนที่ดีกว่าเรานะครับ เราก็คงทำได้แค่บอกเขานะครับว่าถ้าเขาจะไปนะครับ ไม่เป็นไรเลยเราโอเค นะครับ ไม่แน่ใจว่าร้องกันได้ไหมแต่ว่าวันนี้ขอแนะนำให้สามย่านมิตรทาวน์รู้จักเพลงนี้นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงไม่เป็นไรเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเลยถ้าเธอจะไปกับเขา ไม่เป็นไรเลยเพราะเขาดีกว่าเข้าใจ ไม่เป็นอะไรเลยแค่เธอปล่อยมือฉันไป เท่านั้นเอง โอ้โห ต่อให้เจ็บช้ำต้องฝืนต้องยืนให้ไหวต่อให้ต้องมี น้ำตา ก็ยิ้มเข้าไว้ แม้ไม่มีความหวัง แม้เธอไปจากฉัน ฉันพูดเลยไม่เป็นไร เมื่อเธอเจอคนที่ดีที่พร้อ ตัวฉันคงไม่อาจไว้ ให้เธอได้ไปอย่างนั้นเขาที่เธอใฝ่ฝันเขาที่ดีคนนั้น เธอเลือกเขาฉันเข้าใจ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องคิดให้มันต้องวุ่นวายทำตามใจทำได้ตามสบายไม่ต้องห่วงฉันว่าจะเป็นจะตายเมื่อสุดท้ายเธอคงต้องไปส่วนตัวฉันก็จะพอเข้าใจต่อให้เสียใจมากเท่าไร โอ้สองมืออยากบอกเธอไม่เป็นไรเลยที่เธอจะไปกับเขา ไม่เป็นอะไรเลยแค่เธอปล่อยมือฉันไป เท่านั้นเอง โอ้โห อยากบอกเธอไม่เป็นไรเลยถ้าเธอจะไป จากฉัน ไม่เป็นไรเลยจะตั้งน้ำตาให้ไว ไม่เป็นอะไรเลยแค่เธอไปเริ่มต้นใหม่ ฉันยินดี ทุกใจ โอ้แค่เธอเลือกเขาไม่เป็นไร ทุกคน ไม่ต้องเกรงไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องคิดให้มันต้องวุ่นวายทำตามใจทำให้ตามสบายไม่ต้องห่วงฉันว่าจะเป็นจะตายเมื่อสุดท้ายเธอคงต้องไปส่วนตัวฉันก็จะพอเข้าใจต่อให้รักเธอมากแค่ไหน สองมืออีกทีดูหน่อยได้ไหมเอ่ยอยากบอกเธอว่า ไม่เป็นไรเลยเพราะเขาดีกว่าเข้าใจ ไม่เป็นอะไรเลยแค่เธอปล่อยมือฉันไป เท่านั้นเอง อยากบอกเธอไม่เป็นไรเลยถ้าเธอจะไปจากฉัน ไม่เป็นไรเลยจะตั้งน้ำตาให้ไว ไม่เป็นอะไรเลยแค่เธอไปเริ่มต้นใหม่ ฉันยินดี ด้วยใจ แค่เธอว่าเขาไม่เป็นไร ขอบคุณครับ